ก่อนที่ค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้น สี่ร้อย บาทนะ ตุลาคมนี้ ค่าแรงขึ้นนี่ไม่ห่วงหรอคะ ห่วงว่าพอขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย นายจ้างจะไม่ยอมขึ้นต่อ เพราะว่าแรงงานไม่มีทักษะนี่ อันนี้ปัญหาใหญ่นะคะ ปัญหาระดับเชิงโครงสร้างของประเทศเลย งั้นช่วงเกาะติดเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์นิพนธ์จะมาเล่าเรื่องการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ในการพัฒนาพัฒนาทักษะแรงงานกันไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจกับดรนิพนธ์ พัวพงศกร
สนับสนุนโดย เป็นแผลร้อนใน เป็นแผลในปาก ใช้ขาวละออเมาส์เจล จากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังอย่างที่สัญญาไว้ว่า จะมาพูดเรื่อง เอ ไอ นะฮะก็เมื่อหลายเมื่อสักสองสามอาทิตย์ก่อนนะฮะ วันนี้ก็เลย อยากจะมาพูดถึงไอ้ประโยชน์ของ เอ ไอ
อืมค่ะ
มีความเสี่ยงไหมมีมีมีการใช้ก็มีมีปัญหามีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน นะฮะ เอาง่ายๆก่อนตอนนี้คือคือไม่กี่ปีที่แล้วที่ที่ผ่านมานี่เองที่ที่ เอ ไอ มัน เรียกว่ากลับมา คือคือพลิกโฉมนะฮะ กลับมาใช้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมโหฬาร เอ ไอ หรือไอ้ generative เอ ไอ เนี่ยมันเป็นแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่
อืม
มันเป็นภาษานะ แต่แต่เป็นภาษาขนาดใหญ่เขาเรียกว่า large language model นะเช่น
ค่ะ
ไอ้ จี พี ที จี พี ที สี่ สี่ สี่จุดสี่สิบ นะฮะอันนี้มันจำจดจำและเข้าใจพฤติกรรมและอารมณ์ของคนโดยเฉพาะเวลานี้ที่ที่น่าสนใจ มันเก่งภาษาไทยขึ้นมาก นะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะให้คุณธัญมัยช่วยช่วยโชว์ไอ้ภาพที่ที่เป็นกลอนที่มันแต่ง
ใช่ อ่ะได้ค่ะ
นะฮะอ่าฮะ
อาจารย์มีสไลด์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดู
ใช่ผมส่งสไลด์ไปให้ผมส่งสไลด์ไปให้ไม่ทราบว่าเขาบอกคุณธัญมัยก่อนหรือเปล่านะฮะ
เชิญทาง YouTube บอกค่ะ มีละ เดี๋ยวทีมงานได้แชร์
โอเคได้
เชิญชมทาง
เอ่อ
YouTube เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า หรือว่าไปดู Facebook Live ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากเห็นภาพในตอนนี้ไปพร้อมกัน
ได้
ไปเลยค่ะ
ครับมัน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 เก่งแต่มันก็มีจุดอ่อนนะฮะเอ่อมันจุดเด่นของมันคืองานด้านศิลปะ
อืม
พวกภาพวิดีโอพวกนี้มันเก่งมากเลยคือสร้างภาพสร้างสร้างภาพเขียนภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนี่ มันเก่งมากแล้วก็ทำงาน
ต้องใช้คำว่ามันหลอกเราสนิทเลย บางคนคือเชื่อไปแล้ว
ใช่
แชร์ไปด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ที่ผมกลัวคืออะไรไหมเวลานี้เนี่ยคนเขียนวิทยานิพนธ์คนเขียนข้อเสนอวิจัยมาเนี่ยมันใช้ เอ ไอ ทำมันไม่ได้ทำด้วยความสามารถตัวเอง
ใช่ อืมเยอะเลยค่ะ แล้วก็บางฉบับถึงขั้นไปถึงถึงตีพิมพ์เลยไม่มี
เออเนี่ย ถูกต้อง
ไม่มีใครเอ๊ะเลย
อ่าอันนี้อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันมีประโยชน์นะฮะเออแล้วมันทำงานได้เก่งกว่ามนุษย์อ่ะ
อืม
มันมันทำงานได้เร็วกว่าต้นทุนถูกกว่าเอ่อแล้วก็เอ่อเอ่อมันสร้างรายได้มากกว่าประเดี๋ยวจะจะอธิบายว่ามีกรณีไหนบ้างที่ที่ที่มันทำได้ดีแล้วตอนนี้เข้าถึงง่ายมาก
ค่ะ
นะฮะไอ้ ไอ้ไอ้ Copilot เนี่ย นะฮะ Gemini อะไรต่างๆ ที่มันใช้ฟรีๆกันอยู่เนี่ย ผมลองใช้หลายอันมันเข้าใจมันมันมันใช้ง่ายมากมากขึ้นนะฮะ อ่า โดยเฉพาะของ Microsoft Copilot นี่เป็นเป็นอะไรที่ที่มหัศจรรย์มากนะฮะ
อือฮึ
แล้วต่อไปมันจะพัฒนาขึ้นไปอีก แต่ว่าจุดอ่อน จุดอ่อนนั้นหนึ่งเนี่ยที่ทีไอเคยลองอย่างนี้ฮะเคยลองให้มัน บอกเล่าประวัติของของอดีตผู้ว่าดรวีระไทย
ค่ะ
<laughs> มันเล่าผิด <laughs> จบการศึกษาที่ไหนเล่าผิดคนละคนละสถาบันอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไปได้ข้อมูลผิด เพราะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่พอสมควร คือคืออย่างภาษาที่เขาเขาพูดกันนะ ไอ้ขยะเข้าไปขยะก็ออกเราก็ได้ขยะออกมา
อืม
garbage in garbage out ถ้าเราป้อนข้อมูลแล้วเอาเอาข้อมูลผิดให้มัน
ค่ะ
มันก็ได้มันก็คายบ้วนบ้วนผลผลิตที่เป็นข้อมูลที่ที่ผิดพลาดออกมาให้เรา
อืม
นะฮะโอเค จุดหักเหสำคัญที่ทำให้มันเกิดไอ้ Chat จี พี ที เนี่ย เมื่อเมื่อปีที่แล้วเอง Chat จี พี ที นี่มันเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเหลือเชื่อนะ นี่รวดเร็วมากนะฮะจุดหักเหเนี่ยมันมันมันมาจากสามเทคโนโลยี เทคโนโลยีสามอัน อันแรก Machine Machine Learning Machine Learning เนี่ยมันมันให้ข้อมูลปัจจัยการเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
input input ข้อมูลมันให้ตาให้จมูก ให้ขาให้ขน แล้วระบุได้ว่าเป็นแมวหรือเป็นหมา
อือฮึ อือฮึ
อ่า มันให้ข้อมูลนี่ Machine Learning เพราะนั้นคือเครื่องไอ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 เครื่องจักรมันมาเรียนรู้นะฮะ เทคโนโลยีอันที่สองคือ Deep Learning
ค่ะ
Deep Learning นี่มันเป็นเทคโนโลยีที่ที่ เรียนรู้เชิงลึก มันเป็นโครงข่ายประสาทเทียม ที่ที่เลียนแบบไอ้โครงข่ายประสาทของสิ่งมีชีวิตได้ แล้วไอ้โครงข่ายอันนี้เนี่ยที่สำคัญมันทำให้มันแยกแยะ พอเวลาให้ภาพไปเนี่ยแมวกับหมา มันแยกได้ว่าอะไรเป็นแมวอะไรเป็นหมานะฮะอันนี้คือคือ
ค่ะ
deep learning ซึ่งมันเป็นไอ้ไอ้ neural network เป็นโครงข่ายประสาทเทียม นะฮะเทคโนโลยีที่สามคือ generative เอ ไอ generative เอ ไอ เป็นเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ที่สร้างเนื้อหาใหม่ๆ หรือ สร้างภาพได้หลากหลาย โดยเราให้ข้อมูลบางอย่างไป มันจะสร้างภาพได้หลากหลาย เช่นเราให้รูปแมวมันไป มันเอามาเอามา
ค่ะ
ทำเป็นนักร้องเหมือนลิสเป็นเป็นนักดาราเหมือนลิซ่าหรือเป็นเป็น เป็นมนุษย์อวกาศมัน
อือฮึ
หรือเป็นนักรบ หรือเป็นนักฟุตบอลมันมันติด แต่งตัวให้เลย
ค่ะ
นะฮะอันเนี้ยเรียกว่า generative เอ ไอ นะฮะอันนี้คือคือเทคโนโลยีสามอย่าง จากเทคโนโลยีสามอย่างเนี่ยมหัศจรรย์ของ เอ ไอ มันทำอะไรได้บ้างผมยกตัวอย่างบางอันเท่านั้นเอง เวลานี้เนี่ยมันใช้ เอ ไอ ในการเรียนรู้ภาษาที่สื่อสารกันของปลาวาฬได้
อา
อ่า
ใช่ ที่ว่าปลาวาฬมี
มันรู้เลยว่าปลาวาฬพูดอะไรกัน
น่าจะมี แพตเทิร์นการสื่อสาร
ถ้ามันมีสัญญาณ ถูกไหมแล้วแล้วมนุษย์รู้
ไม่งั้นถ้าให้คนมานั่งฟังและแกะก็ชาติหน้าอาจจะไม่สำเร็จ
ถูกต้องนั่นแหละเวลานี้ใช้ เอ ไอ
ค่ะ
แล้วเราเข้าใจได้มากขึ้นอันที่สองเนี่ยมันโอ้โหเรื่องรูปและศิลปะเนี่ยมันให้คำสั่งไปแล้วว่าต้องการผู้หญิงคนหนึ่งใส่แว่นดำใส่โค้ทสีดำใส่เสื้อสีสีแดงชุดสีแดงแล้วก็อยู่ในโตเกียวมีแสงไฟแล้วก็พื้นเปียกๆนะฮะมันมีรูปออกมาที่ที่ที่ท่านผมส่งไปให้ดูมัน
ค่ะ อืม อือฮึ
สร้างรูปอันนั้นขึ้นมาได้เลยน่าสนใจมากนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
มีมีรูปขึ้นมาหรือมันใช้ เอ ไอ วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ แล้ววิเคราะห์
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ของคนแล้ววิเคราะห์ได้ว่าเป็นโรคอะไร
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้เลย
อันนี้คือคือมหัศจรรย์ของมัน เวลานี้มันเก่งกว่ามนุษย์หลายด้านมากการอ่านนี่มันเก่งมาก การให้เหตุให้ผลจากภาพนะฮะ การจำแนกภาพ ภาษาอังกฤษและเวลานี้ภาษาไทย
อือฮึ
ที่มันยังไม่เก่ง คือเลข
อือฮึ
นะฮะ อะไรที่เป็น common sense มันยังไม่เก่ง นะฮะแต่สงสัยไม่ช้าไม่เร็วนะ
ซึ่ง เหรอ น่าแปลกนะ น่าจะคำนวณเก่งหรือเปล่าคะ
อ่ามันมันเลขมันยังไม่เก่งมันเลขเนี่ยเลขนี่มันแปลกมันมีวิธี
อืม
มันมันมีอะไรบางอย่างที่คือคือนี่เขาทดสอบแล้วเลขมันยังยัง จริงๆคะแนนที่มันได้เลขเนี่ยมันต่ำกว่า มนุษย์ที่เก่งๆเยอะมาก นะ
อืม
เลขนี่อันนี้น่าแปลกใจ
ค่ะ
เลขมันก็ยังไม่เก่งโอเค อ่า Chat จี พี ที เนี่ยมันเก่งเรื่องวิเคราะห์ภาพจากกล้องคือเราเขาเขามีตัวอย่างที่ที่รูปเป็ดนะที่ที่มาเขาเขามีรูปเป็ดเคลื่อนไหวอยู่เป็นวิดีโอแล้วเขาให้มันบรรยาย
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงโอ้โห มันบรรยายเหลือเชื่อเลยเป็ดกำลังว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็เอาหัวจิ้มเข้าไปลงไปในน้ำหาอาหารอะไรต่างๆมันบรรยายมาหมดเลยเป็น
อืม
อารมณ์ความรู้สึกเหมือนมนุษย์เราเห็นเวลาเป็ดอยู่ในในสระน้ำ
ค่ะ
แล้วที่แต่งกลอนคือเดิมเนี่ยไอ้ จี พี ที สามจุดห้า ยังไม่เก่ง
อือฮึ
นะฮะอันนี้ท่านท่านผู้ฟังดูที่ที่ที่ผมโชว์ให้เนี่ยมันแต่งกลอนไอ้ Chat จี พี ที สามจุดห้า นะฮะในทะเลของรักที่กว้างใหญ่เราพบกันในฝันและความเชื่อใจเต้นระทัดระเทืองให้เขียนอะไรก็ไม่รู้เมื่อเมื่อเธอมองมา
<chuckles> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงาน เปลี่ยนหน้าให้หน่อยนะคะ
รักนี้
จะได้ไป
ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีขีดจำกัดอาทีนี้ Chat จี พี ที สี่จุดศูนย์
ค่ะ
อ่าตอนนี้มีสัมผัสนอกสัมผัสใน แจ๋วมากความรักนี้งดงามตามใจฝัน เหมือนพระจันทร์ส่องฟ้าในราตรี ใจสองเราอบอุ่นเพียงเธอมี รักที่ดีสวยงามตามนิยาม นะมันโอ้โหเหลือเชื่อเลยนะฮะเมื่อพบเธอเหมือนเจอเพชรน้ำหนึ่ง ใจเราตรึงไม่คลายเหมือนใครถาม นะฮะ ทุกอย่างทุกย่างก้าว รักเราเฝ้าติดตามไม่เคยข้ามลืมเลือนเพื่อนรักเราเหลือเชื่อ
โอ้โฮ <chuckles>
อ๋อเมื่อเร็วๆนี้มันแต่งกลอนทะลึ่งด้วย
อา
อ่า
เนาะ คำผวนได้หรือยัง?
<laughs> ใช่ ใช่
ถ้าผวนได้นี่
นี่เนี่ย
โอ้โฮ Advance มาก
มันมันเก่งมันเก่งเพราะว่าให้ให้ข้อมูลมัน
<chuckles> ค่ะ
ทีนี้การประยุกต์เนี่ยนะฮะ เออมันมันไปประยุกต์ใช้เยอะแยะเลยเขาบอกว่าให้มันทำคลิปไหนลองบอกวิธีทำคลิป คลิปที่หนีบกระดาษ โอ้โหมันบอกมาห้าสิบวิธี
เฮ้ย ค่ะ
มันเก่งมากแล้วแล้วแล้วมีเอ่อเอ่อนักเขียนคนหนึ่งซึ่งซึ่งได้รางวัลของญี่ปุ่นชื่อ คูดันรี นะฮะ คูดันรี เอ่อคูดันรีเนี่ยเอ่อเขาได้รางวัลแล้วเขาเขาบอกให้เขาบอกว่าเขาแต่งนิยายวิทยาศาสตร์
อืม
แล้วเขาบอกเลยเขาให้ ChatGPT ช่วยมันแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาในนิยายเขาเนี่ยมาจากไอ้ ChatGPT แล้วได้รางวัลด้วยแต่เขาบอกตรงๆเนี่ย
อืม
มันช่วยให้ให้การแต่งนิยายของเขาเนี่ยมันมัน
ค่ะ
สร้างสรรค์ขึ้นผมกำลังจะทดลองดูว่าให้มันสามารถบอกเราได้ไหมว่าเราทำยังไงจะไม่เผานาจะให้ชาวนาหยุดเผานาได้มีวิธีแก้อย่างไรบ้าง นะหรือหรือไอ้ไอ้เผาป่าที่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 เชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆโดยที่ไม่ต้องออกคำสั่งเนี่ยมันจะมีวิธีสร้างแรงจูงใจทำอย่างไรบ้างลองดูซิว่ามันมีความรู้พอไหมแต่ว่าเราต้องให้ข้อมูลมันนะถ้าเราไม่ให้ข้อมูลมันมันก็คงทำอะไรไม่ได้
อืม ดี
มันมันเพิ่มผลิตภาพในการทำงานเยอะมากที่สำคัญก็คือมันมีมันมีซอฟต์แวร์อันหนึ่งในการจัดหางาน ชื่อมนาทาว นะฮะ
ค่ะ
มนาทาวนี่โอ้โหมัน matching คือมันมีผู้สมัครมาใช่ไหมแล้วผู้สมัครเขียนไอ้ไอ้ไอ้คุณสมบัติตัวเองมาใช่ไหมแล้วบริษัทต้องการคนคุณสมบัติยังไงฮะมัน ranking ได้เลยฮะว่าผู้สมัครคนนี้คุณสมบัติตรงตามที่บริษัทต้องการหรือไม่ต้องการ
ค่ะ
ตรงกี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถ้าอย่างนี้บริษัทไม่ต้องจ้างคนมาสัมภาษณ์เลย
อือฮึ อืม
อืม ส่งส่ง ซี วี มาส่งประวัติมาส่งอะไรรายละเอียดมาตามที่ที่ไอไอพวกในไอไอ Chat จี พี ที มันบอกแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยเลยได้ได้ได้ข้อมูลอันนี้
อ่า งั้นเราก็จับไตได้แล้วเราก็เขียน
นะฮะ
ซี วี ให้ตรงใจ
เราก็ต้องเขียนให้มันดีแล้ว
เออ
จับไตได้ก็ต้อง
<chuckles>
เวลานี้คนเขียนซี
เขียนให้ตรง job description
วี ไปสมัครมหาลัยเนี่ยใช้วิธีนี้กันแล้ว
เออ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องอันเนี้ยมันมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะฮะมีความเสี่ยงแล้วก็แล้วก็ เอ่อไอ้เรื่องขายให้บริการลูกค้า โอ้อันนี้มันเก่งมากมันสามารถให้บริการลูกค้าได้ นะฮะแล้ว ธนาคารในออสเตรเลียเนี่ยมันจ้างโปรแกรมเมอร์มาทำงานได้เร็วขึ้น
อืม
แต่ก่อนโปรแกรมเมอร์ทำงานช้าเดี๋ยวนี้ทำงานได้เร็วขึ้น สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยออสเตรเลียนี่กำลังเพิ่มจำนวนวิศวกรที่มาทำโปรแกรมเพราะว่าประสิทธิภาพในการในการทำโปรแกรมรวดเร็วขึ้น
อืม
นะฮะ งานกฎหมายอะไรที่มันเป็นทำสัญญาที่มันมี format อยู่อะไรพวกนี้นะโอ้ยมันมันทำได้เร็วกว่าบางงานบัญชีที่มันตายตัวเนี่ยมันมี
อืม
format มันมีมีวิธีการทำที่เป็นมาตรฐานเป็นอะไรต่างๆทั้งบัญชีทั้งกฎหมายมันทำได้หมดแล้ว
ค่ะ
และทำได้รวดเร็วกว่ามนุษย์นะฮะยกเว้นงานที่อย่างคดีที่ต้องใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์มันจะสู้ทนายไม่ได้ นะฮะแต่แต่หลายเรื่องเนี่ยอย่างฟ้องร้องเรื่องร้องเรียนเรื่องอะไรต่างๆที่มันมี format มีมีค่อนข้างแน่นอนเนี่ยมันมันมันทำได้ละเอ่อมันตรวจสอบของเสียในโรงงานได้
อืม โอ้นี่ดี
อ่า โอ้โหนี่ลดของเสียในโรงงานแล้วใช้แล้วนะฮะในในในประเทศจีน ในโรงงานต่างๆเช่น Foxconn ที่ที่ผลิตไอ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 สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ในประเทศไทย ทำอะไรบ้าง Lazada Lazada ก็ก็ก็ทำ Lazada เนี่ยภาพบน Lazada เนี่ยเวลาเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันทำให้ลูกค้าหา หาสินค้าที่ตัวเองต้องการได้ตรงง่ายขึ้นเพราะว่า
อืม
ลูกค้าเนี่ยเวลาเข้าไปสืบเนี่ยแล้วเข้าไปสืบดูสินค้าเนี่ยมันใช้ข้อมูลที่ลูกค้าสืบหาใช่ไหมแล้วมันก็รู้ว่าลูกค้าดูอะไร
อืม อืม
ถูกไหมและจากไอ้ตรงนี้ละ
ถูก
เอ ไอ มันฉลาดมันก็รู้ว่าลูกค้าจะดูลักษณะสินค้าอะไรเช่นมาม่าลูกค้าจะดูอะไรไอ้ตัวมาม่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นมันจะเห็นลูกค้าจะเลือกสินค้าได้รวดเร็วขึ้นมากนะฮะมันมีแม้กระทั่งผู้ช่วยขายลิซ่า
ค่ะ
เอ ไอ
อืม
เดี๋ยวนะคุณลิซ่านะมาเป็นผู้ช่วยขาย คอยคอยคอยตอบคำถามลูกค้านะฮะ
ค่ะ
เทคโนโลยีพวกนี้คอยแนะนำออเดอร์ต่างๆเอาแนะนำให้ร้านค้าด้วยว่าโอ้ยต้องเอาสินค้าลูกไหนเอ่อไม่ไม่ไม่ต้องไปหาคนไอไอไอรีวิวเวอร์เก่งๆละมันจัดการได้เองได้
อืม
นะต่อต่อไปรีวิวเวอร์อาจจะตกงาน <laughs> โอเคมัน ช่วยโอ้เหลือเชื่อมันสามารถเวลาออเดอร์สินค้ามาเนี่ยมันสามารถจัดส่งสินค้าได้สองล้านชิ้นในวันต่อไป
อืมค่ะ
Lazada นะฮะไอ้ปตท ก็ไปใช้สร้าง robot แล้วไปตรวจไอ้พวกท่อที่มันเป็นอันตราย โอ้โหประหยัดค่าประกันภัยให้กับคนงานไม่งั้นต้องใช้คนงานลงไปตรวจ
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วตรวจได้รวดเร็วขึ้นเห็นไหมฮะนี่นี่มันใช้ใช้ใช้ robot ที่เป็น เอ ไอ เอส ซี บี เอ็กซ์ มีมีมีซอฟต์แวร์ชื่อไต้ฝุ่น
อือฮึ
ไต้ฝุ่นนี่ โอ้โหมันเก่งกว่าเวลานี้มันเป็นซอฟต์แวร์ด้านภาษาไทยที่เก่งมากและมีประสิทธิภาพสูงกว่าของตลาดหลักทรัพย์และสูงกว่าของไอไอไอโอเน็ต
อืม
ประสิทธิภาพทางด้านของซอฟต์แวร์ตัวนี้
ทำอะไรคะ
แล้วเอส ซี พี เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยวางแผนว่าจะเป็นบริษัทที่ใช้ เอ ไอ องค์กรที่ใช้ เอ ไอ เต็มรูปแบบบริษัทแรกในประเทศไทยแล้วในสามปี
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จะมาจาก เอ ไอ
ค่ะ
นี่ บริษัทต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะมีการสร้าง robot มีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมีมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะฮะเครื่องมือใหม่โอ้โหอันนี้ มันพัฒนาเยอะมากเดิมเนี่ยเขาพูดกันว่า Microsoft อะไรพวกนี้มันจะแย่ลงนะโอ้โห Microsoft นี่เวลานี้เนี่ยเหลือเชื่อเลย ไอไอระบบของมันมันมีทั้ง Word มีทั้ง PowerPoint มีทั้งอะไรต่างๆไหมวันหลังเนี่ยนะคุณมีเอกสารนะแล้วคุณสั่งให้มันแปลงเป็น
อืม
PowerPoint มันแปลงเป็น PowerPoint ให้คุณอัตโนมัติพร้อมโน้ตในการบรรยาย
อาใช่อันนี้ได้แล้ว
อ่ามันทำได้หมดเลยมันวิเคราะห์ข้อมูลใน
โอ้โฮ
Excel ให้คุณได้แล้วสร้างภาพให้คุณได้ บอกมันง่ายๆไม่ต้องมานั่งทำเองในอีเมลมันสรุปอีเมลให้คุณแล้วมันบอกให้คุณตอบว่าจะต้องตอบอย่างไร
ค่ะ
เอ่อมันสรุปผลการประชุมจากทีมเวลานี้เราประชุมทีมประชุมไอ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 อะไรต่างๆออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันสรุปผลประชุมให้แล้วมันติดตามให้ โอ้โห อ่ะอันนี้คือคือสิ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นนะฮะไอไอ OpenAI Sora ไอ S O R A เนี่ยไอไอลูกผู้หญิงที่ที่อยู่กรุง โตเกียวเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของไอ้ OpenAI เพราะฉะนั้นของพวกนี้อ๋อเรื่องสำคัญแต่ก่อนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราใช้
ค่ะ
เอ ไอ เขียนรายงานให้มันเขียนรายงานนะมันก็ออกรายงานบ้วนรายงานมาให้เราชุดหนึ่ง แต่ว่า ต่อไป หลังจากมันบ้วนเอรายงานให้เราแล้วมันเช็ครายงานฉบับนั้นแล้วมันตรวจสอบรายงานฉบับนั้นแล้วมันแก้รายงานให้เราเป็น Final Report อีก
อ่าฮะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
เพื่อไม่ให้ซ้ำกับ
อ่าแก้แก้แก้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องสั่งมันเลยมันทำเองอัตโนมัติ
งานเล่มอื่นบนโลก ค่ะ อืม
ฮะเออแมคเคนซี่ไปสืบไปสอบถามบริษัททั่วโลกพันกว่าบริษัทที่ประยุกต์ใช้ เอ ไอ ว่าเอ่อ อุตสาหกรรมธุรกิจอะไรที่มันจะทำให้รายได้สูงขึ้นธุรกิจอะไรที่จะทำให้ต้นทุนลดลง
อืม
นะฮะเยอะแยะไปหมดแล้วก็ก็ก็พบว่า พวกภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีรายได้จากการใช้ เอ ไอ อันนี้อุตสาหกรรมนี่มาอันดับหนึ่งอันดับสองจะเป็นเรื่องการตลาด
ค่ะ
อันดับสามจะเป็นเรื่องการจัดการความเสี่ยงอันดับสี่จะเป็นเรื่องงานวิจัยอันดับห้าเป็นเรื่องทรัพยากรมนุษย์นี่เพิ่มรายได้ในเรื่องลดต้นทุนอุตสาหกรรมมาอันดับหนึ่งการให้บริการมาอันดับสองการจัดการความเสี่ยงมาอันดับสามอันนี้ยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
เอาล่ะทีนี้ เอ่อ มันต้องสั่งเป็น
อืม
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเรียนรู้ทีนี้ที่ทำยังไง ที่จะเรียนรู้นี่คือทักษะ แล้วทักษะเนี่ยมันขาดแคลนทั่วโลกไม่ใช่ขาดแคลนเฉพาะในประเทศไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการที่เราจะแก้ปัญหาการขาดแคลนทักษะเรื่องนี้จะต้องทำอย่างไร ในระดับประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีกลยุทธ์ สำคัญในการที่จะดึงให้พวกบริษัทต่างๆทางด้านนี้เก่งๆมาลงทุนในประเทศไทยให้ได้เช่นที่เชียงใหม่ เหมือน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 ที่เมืองไอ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  เมืองต่างๆใน ซิลิคอนแวลลีย์หรือในอินเดียอะไรพวกนี้นะฮะที่มันมี
อืม อืมหรือเมืองจีนที่อาจารย์ไปมาอาจารย์ไปเซินเจิ้นมา
ใช่ เมืองละเมืองอะไรเมืองที่เป็นเมืองที่ มีมหาวิทยาลัยทางด้านเทคนิคอะไรต่างๆพวกนี้เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วเราต้องต้องต้องพยายามเปลี่ยนคนในเมืองให้พูดภาษาอังกฤษให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วย ต้องต้องเทรนคนโอ้อันนี้ยากอันนี้ยากแต่ว่าแต่ว่าจำเป็นจะต้องพยายามคืออย่างในเชียงใหม่เนี่ยจะต้องให้มีมีมหาลัยอยู่แล้วแต่มหาลัยเนี่ยจะต้องผลิตคนที่เป็นบัณฑิตทางด้านทางด้านไอ้วิศวะทางด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วแล้วดึงดูดให้คนที่อยากจะมาทำงานที่มีความรู้พวกนี้มาอยู่ในในเมืองไทยลดภาษีเอ่ยอะไรต่างๆเข้าออกง่ายขึ้นวีซ่าอันนี้คือในระดับเราจะได้มีคนเข้ามา
ค่ะ อืม
แต่อันที่สองคือความร่วมมือกันระหว่างบริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ
นะฮะกับมหาวิทยาลัยแล้วก็กับรัฐ คือตัวอย่างที่เห็นเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วที่ผมไปหัวเว่ยเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าหัวเว่ยเนี่ยมันตั้งตั้งเขาเรียกว่า ไอ ซี ที Academy Program
อืม
แล้วไอใน ไอ ซี ที Academy Program เนี่ยเขารู้ว่าธุรกิจเนี่ยขาดแคลนต้องลงทุน train คนแต่ธุรกิจมา train คนเนี่ยมันแพงมากแล้วธุรกิจไม่อยาก train เขาเขามีโปรแกรมสอนออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาทิตย์ละ เจ็ด วัน แล้วตั้งแต่สอนง่ายๆนะฮะ เอ ไอ ไอ เทค ไอ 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 ดิจิทัลเทคโนโลยีแบบง่ายๆไปจนกระถึงระดับสูงๆเลย นะฮะ เพียงแต่บริษัทเนี่ยสมัครเข้าไปแล้วส่งคนเข้าไปเรียนได้ นะฮะ อันนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเขาเขาได้ประโยชน์เนื่องจากว่าพอว่ามีคนเข้าไปเรียนแล้วได้คนเก่งเขาก็ไปคว้าคนพวกนี้มาช่วยทำงานให้เขานี่ในเมืองไทยเนี่ยเราจะต้องพัฒนาให้มีบริษัทพวกนี้เพราะว่า มหาลัยก็ไม่เก่งสู้ไม่ได้สู้บริษัทพวกนี้ไม่ได้บริษัทพวกนี้เขาเป็นคนใช้เทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีหัวเว่ยนี่มันยกมันผิดปกติเพราะหัวเว่ยนี่งบประมาณ
อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของรายได้ ทำวิจัย
โห
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมดีแล้วตกใจมาก นะฮะ
คืออาจจะไม่สำเร็จแต่ถ้าสำเร็จทีก็ break through เลยนะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยเราก็มีบริษัทที่ลงทุนทางด้านนี้หลายบริษัทเมื่อวันก่อนผมก็ไป
นวัตกรรมใหม่เลย
ซี พี เอฟ เขาก็ลงทุนทำวิจัยเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเกษตรนะเรื่องเรื่องเรื่อง เอ ไอ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะหลายหลายบริษัทที่ที่ลงทุนอย่างนี้มาที่พี่ก็ยกตัวอย่างปตท เอส ซี บี เอ็กซ์ บริษัทพวกนี้จะต้องทำไอ้คอร์สฝึกไอ้ไอ้ไอ้หลักสูตรง่ายๆพวกนี้เผยแพร่ออนไลน์ให้คนเรียน
อืม
นะฮะรัฐเองโรงเรียนสารพัดช่างต้องเปลี่ยนแล้วครับ
อืม
สารพัดช่างไม่ใช่ไปเรียนไอ้แบบเดิมแล้วฮะ
อืม
มันจะต้องเรียนง่ายๆเรียนเรียนคือคือ เอ ไอ เนี่ยอย่าไปนึกว่าต้องเป็นวิศวกร หรือต้องจบปริญญา จบ เรียนมัธยมก็ต้องใช้เป็น เรียนปวชก็ต้องใช้เป็นเรียนปวสก็ต้องใช้เป็นเพราะฉะนั้นในระดับต่างๆมันมีความมีไอ้ทักษะมีทักษะที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เมื่อเป็นเช่นนี้โรงเรียนอย่างพวกสารพัดช่างโรงเรียนไอ้ไอ้ไอ้การศึกษานอกระบบต้องปรับหลักสูตรครั้งใหญ่ร่วมกับบริษัทแล้วก็เอาอาจารย์มหาลัยที่มาสอนเนี่ยสอนกัน
อืม
อันเนี้ยคือคือการปรับปรุงหลักสูตรเพื่อจะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้และขั้นต่อไปภายในองค์กร
ค่ะ
การทำงานเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการทำงานระหว่างคน
ค่ะ
อาวุรุ่นอาวุโสรุ่นสูงอายุกับรุ่นใหม่รุ่นใหม่นี่จะเก่ง ดิจิตอลเก่งอะไรต่างๆเพราะเขาเกิดมาแต่รุ่นเก่าเนี่ยรุ่นอาวุโสเนี่ยจะเก่งประสบการณ์จะมีประสบการณ์มีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่ให้คนเหล่านี้ทำงานร่วมกันได้ อันนี้คือการพัฒนาทักษะ เอ ไอ
อ๋อ
นะเป็นเรื่องที่เราต้องคิดกันเยอะมาก
รุ่นรุ่น รุ่นเก่าก็เปิดโอกาสหน่อยนะเพราะบางทีรุ่นเก่าบอกว่าใช้
มีประโยชน์ ใช่
เอ ไอ แสดงว่าคิดวิเคราะห์ไม่เป็นห้ามใช้ใช้ใช้สมองอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้แล้วเนาะอาจารย์
อ่า อ่าไม่ได้แล้วอ๋อรุ่นเก่ามีวิธีมีวิธีการตั้งคำถามมีประสบการณ์ก็มาช่วยรุ่นใหม่เพราะบางทีรุ่นใหม่ตั้งคำถามไม่เป็น
เออ อ่า
อ่ ไอ้ไอ้
ค่ะ
ไอ้พอตั้งคำถามถูก เอ ไอ มันก็ให้คำตอบที่ที่ที่ดีขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะรุ่นใหม่มีประสบการณ์เนี่ยในการบริหารความเสี่ยงในการลดต้นทุนอ่ะแล้วก็ถาม เอ ไอ เนี่ยทำอย่างนี้มันเหมาะไหมวิธีไหนดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะเพราะว่าคนที่รุ่นอาวุโสเขาเขามีประสบการณ์ในการบริหารจัดการอันนี้น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นกระบวนการสอนในมหาลัยมันต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม ค่ะ
ในมหาลัยเนี่ยไม่ใช่คณะเดียวสอนจบมาคณะเดียวคณะเดียวกันเนี่ยนะคณะหนึ่งคณะเนี่ยนะโอ้มันต้องเปลี่ยนหลักสูตรใหม่หมดเลยคือคือ
ค่ะ
สมมุติว่าคณะคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต้องมีให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนอีกคณะหนึ่งเช่นไปเรียนไบโอเทคอีกคณะหนึ่ง
อืม
ถ้าสมมุตินักเรียนสนใจไบโอเทคถ้าไม่สนใจไบโอเทคจะสนใจเรียนฟิสิกส์ก็ต้องไปเรียนฟิสิกส์หรือสนใจเรียนการตลาดก็ต้องไปเรียนการตลาดแล้วบวก
ค่ะ
เอ ไอ เห็นไหมฮะมันไม่ใช่เป็นคณะใดคณะหนึ่งแล้วแต่มันเป็นการเอาหลายๆวิชามารวมกันแต่ใช้ไอ้ เอ ไอ เนี่ยเป็นประโยชน์
อืม
ซึ่งซึ่ง เมืองไทยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรช้ามากคณะต่างๆมันต้องขออนุญาตต้องอะไรต่างๆอันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงผมหวังว่าเราจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง
ได้ค่ะ ครั้งหน้าหรือครั้งไหนก็ได้นะอาจารย์น่าจะมาเล่าถึงโครงสร้างระบบการศึกษาว่าจะต้องเปลี่ยนขนาดไหนอันนี้ก็อยากฟังเหมือนกันได้เลยค่ะแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ได้ครับ ยินดีครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบรกที่สองก็มาเจอกับอาจารย์นิพนธ์ พัวพงศกรนะคะอาจารย์ก็ทั้งเป็นที่ปรึกษาภาครัฐภาคธุรกิจมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเยอะนะคะก็เห็นเทรนด์ค่ะชัดเจน เอ ไอ มาแน่ๆจริงๆฟังแล้วดูน่าสนุกนะมันทำให้เราไม่ต้องอยู่ในศาสตร์เดียวศาสตร์เดิมนะคะมันทำงานข้ามศาสตร์ได้เยอะเลยถ้าเราเอา เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยนะ